สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ศรีสะเกษนะครับ อำเภอภูสิงห์ เจ๊ครับ เสร็จหรือยังครับหิวข้าวแล้วครับ
ยัง
เอายิงสวีเปอร์เสร็จยัง
แล้วทำไมมันค้างอยู่หนึ่งอันวะ
ค้างของใครอ่ะ พี่ตูนเก็บปิดงานยัง
ไม่ใช่ใน
นี่ดูวันนี้เรามากับใคร ถุงเงิน ถุงเงิน ถุง เพิ่งไปทำหมันมาครับ เอาไว้บ้านกวดแล้วไม่มีคนดู โอ้ยฝนเพิ่งตกเพิ่งหยุด เดี๋ยวอีกสักพักเราก็จะกลับแล้ว ที่นี่ วันนี้พนักงานหยุดครับ
ฮัลโหล พี่เต้ยคะ
ก็เลยได้มา
พี่เต้ยส่งชีสวาลีเย็นให้หน่อยจ้า ค่ะ
ดูพัสดุ
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ เลื่อนส่ง แล้วก็ติดต่อไม่ได้ แล้วก็มียกเลิก ออกสิ อันเนี้ยเก้าอี้เนี้ย ขอดูหน่อย กี่เปอร์เซ็นต์วันนี้
แย่มาก
วันนี้แย่มาก เพราะว่าอะไร
เพราะว่านายกมา
เพราะว่านายกมา
ปิดถนนส่งพัสดุไม่ได้
ปิดถนนครับ ส่งพัสดุไม่ได้ โอ้ ประสาทดีว่ะ ถุงเงิน กลับบ้านปะ โดนตัดไข่ครับเมื่อวาน อย่างนี้แหละ ตัวเองอ่ะชอบไปเยี่ยวมั่วซั่ว เขาหวงที่ เขาชอบไปเยี่ยวจองที่ครับ มันมีตัวผู้สองตัวไง เจอจับตัดไข่เลย สมน้ำหน้า ทุกคนดู ตึก อาคารพาณิชย์ เดือนละ 5,000 ดูสภาพครับ ดูของหน้าต่าง ดูบล็อก อันนี้คือเสร็จแล้วนะ แค่นี้แหละ พื้นก็แตก ร้าวแล้ว พื้นก็ไม่มีกระเบื้องครับ อันนี้สีต้องซื้อมาทาเองเนี่ย สีต้องซื้อเอง ให้ช่างเขาทาให้ เสร็จยัง
ปืนนี้ยิงยากยาก
ทำไมตอนเช้าเขายิงได้วะ ไม่เห็นจะเข้าสักอันเลยนั่น ไม่เข้าเลยดิ ลงเงิน หนีไม่ได้เลยครับ นอนเฝ้า ขึ้นยังวะ ไหนยิงดูดิ ขึ้นอยู่ เดี๋ยวผมจะเล่าอะไรให้ฟัง ประสบการณ์ซื้อคอมจาก Shopee ครับ ร้านน่าจะอยู่มหาสารคามนะ น่าจะร้านใหญ่อยู่พอสมควร เป็นร้านขาย คอมพิวเตอร์มือสอง ซื้อมาใช้ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เปิดไม่ติด ทักไปหาร้าน ร้านบอก ไม่ค่อยตอบครับ ตอบบ้างไม่ตอบบ้าง แจ้งไป 2 วัน ยังไม่รู้เลยว่าจะเอา เขาจะเอายังไง เขาจะเคลมหรือว่าเขาจะซ่อมจะอะไรก็ยังไม่รู้เรื่องเลย ไลน์ไปไม่ตอบ พอ ผมไปแก้รีวิวเนาะ ผมไม่แก้รีวิว ให้ ดาวลดลง แล้วก็บอก เหตุผลว่ามันเป็นอะไร นะครับตอบอย่างไวอ่ะทีเนี้ย แล้วก็บอกว่าตอนแรกบอกว่ารับประกัน1 เดือน นะครับ ยังไม่ถึง1 เดือนเลยเสียแล้วแล้วก็ พอไปแก้ไขรีวิวปุ๊บ ไม่รับประกันครับไม่เข้าเงื่อนไขอะไรสักอย่างนี่แหละ เอาแล้วแต่ แม่งกูซ่อมเองก็ได้วะ เนี่ย CPU นี่แหละ สรุป มันก็ไม่รับผิดชอบครับ ถ้างั้นก็จะซื้ออะไรก็ดูรีวิวดีๆนะครับ ขนาด หนึ่งเลย บอกว่ารับประกัน1 เดือน เอามาใช้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเปิดไม่ติด
เสร็จแล้ว
สรุปเอากลับไปซ่อมเองครับ power supply เสียมันหมดอายุ พี่ที่ บ้านกวดบอกว่า power supply มันหมดอายุมันจะเป็นเงี้ยมันเปิดไม่ติด สรุปเลยซื้อมาเปลี่ยนเองจ้า โมโหเลยซื้อร้านใหม่เลย สั่งมาอีกเครื่องหนึ่งนะครับเอามาไว้ใช้ ที่กาบเชิงมันช้า เดี๋ยวเอาไป เธอว่าอันนั้นมันจะขายได้ไหมวะ ไอ HP ที่เราเอามาจากบ้านกวดอะที่มาใช้อยู่ กาบเชิงอะ มันเป็น all in one ครับ มีแต่หน้าจอ แล้วก็มี CPU ข้างในดิ ปะกลับบ้าน เงินปะกลับบ้านปะลูกปะ เนี่ยไปกินอาหารก่อนไป โอ้ย
ไปล็อกประตูหลังบ้านให้ด้วย
ในกุญแจล่ะ กุญแจล็อกอ่ะ
กุญแจอยู่กับตัวเองไม่ใช่เหรอ
ใช่บ่
เออ
ถุงเงินไม่ต้องเข้าไปเราจะกลับบ้านแล้ว ดูทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ดูสภาพเขาเก็บงานเป็นไง ก่อนตรงนี้ครับบูเลยนะดู นะไม่ชัด ดู ดูสีเสือ ดูห้องน้ำ รั่วทุกจุด ถ้ามีที่ใหม่นะย้ายแน่ เดี๋ยวก่อน ตอนนี้ก็เอารถแม่มาขี่นะ จะไปไหนก็ลำบาก แต่ก็ดีครับ มันไม่ปวดหัวเวลาสิ้นเดือน เอ้ย กระบะทรงกระบะทรายนี่ล่ะ ไม่เอาบ่
เอาดีถอดปลั๊กให้ด้วย
ปิดคอมยัง
เอาแล้ว น้องมาลุกมาไม่ต้องมุดเข้าไปครับ เสร็จแล้วเนี่ยจะกลับบ้านแล้วเนี่ย มาเร็วลูกมา
โอเคครับ เราก็อยู่แถวนี้แหละ เจอกันคลิปหน้า อันนี้คือการปิดงานที่ถูกต้องนะ